บ่ฮอดเลยเนี่ยนะ
น้ำก้อน
มีใส่ลานโบนี่11บาท เนี่ย
โดยทวนน่ะ
ทุกคนตอนนี้เราพาขอบคุณค่ะ
จ้า
ไปทุกคนเราไปเที่ยวที่ไหนกัน
ไปท่าฝรั่ง
ไปเที่ยวท่าฝรั่ง
ใส่เสื้อผ้าเจ้ามาแล้ว
ไปค่ะ บ่มีคนเหรอ นี่เป็นรถบัสของเขาเท่อยู่นะ โดยส่วนมากแล้วเขาจะเขียนเป็นภาษาลาวแล้วก็ภาษา
เวียดนาม
เวียดนามเนาะ สังเกตเบิ่ง ทุกคนตอนนี้เราพากันทำอะไรนะ
หาซิมเน็ต
ไปหาซิมนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ GPS ในการเดินทางไปท่าฝรั่ง แต่ว่าไม่รู้จะไปนี่ หรือเปล่า มาดู ตอนนี้เราก็ยังเดินหา ซิม โอ้ มีละ อยู่ใส่นอกแบบนี้ มีแล้ว
เป็นซิมรายวันบ่คะหรือแนวใด
เป็นจังไง
ตั้งเข้าไปแล้วตั้งนี่3 วัน
3 วัน
มีหนังเค็มนำหนังจี ไปฝาก อันนี้เป็นหนังอย่างนี้ หนังงัวบะ
เป็นตาแซ่บ
หนังควาย เออบอกทิวมาซื้อเกิบดู ซื้อเกิบให้หลาน น่ารักมาก
เอาเมื่อกันนะ
ตัวนี้ก็ซื้อมาแตะใต้เยอะก็ได้
เอาตัวนี้ที่ส่งซื้อก็มาขายต่อไงอัน ตัวที่ซื้อวันนั้นน่ะ
ซื้อมื้อนั้นฮะ มันอยู่ในตีนนี้แล้ว
มีใส่ลานโบนี่11บะ
เออ แล้วของใคร
ได้บะ ง่ายสุดแล้วได้เลย
ใครอยาก โดนแน่
เฮือนเฮาบ่
ขับเรือแข่งไหม
บอล่ะ
มันได้มีน้อง
ไปคุณยายถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว
โอ้โหสวยงามมาก เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวแล้วไม่ได้อ่านประวัติ เข้าข้างในกันเลยห้ามจอดรถ ตัน ขอบใจ
Hello welcome
เนี่ย
มานี่นะลุงมา
มา หนึ่งสองสาม ไป บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ถ่ายอยู่นี่เยอะ เขาจะหูว่ามาถ่าฝรั่ง วังสีคาม ให้น้องโบหันก็ได้ให้อีทิวจับนี่ มันหมดจากมุมเสย
นี่โบนี่เด้อ
มานี่ อยู่นี่ ผิดทาง อ่ะอยู่กลางแป๊บแป๊บ ใส่ ถาม เบิ่งปลาหลายขนาดแม่ เบิ่งหัน
แม่ยามาสะดุ้ง
<laughs> แค่แล้วแต่บอกว่าปลาหันตะเพียนได้เนาะ แต่มันไม่ค่อยจะว่านะทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งแพตรงนั้นเนาะ ไป บรรยากาศคือได้อยู่นะ
เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ตูก ไก่ตัวละ
กะเพราเลย
หูหมูย่าง อีอย่างที่เป็นต้มเนี่ยมีต้มปลาอยู่บ่ ปลาคางอะบ่
ที่เอาสูตรไหนมาแนะนำ
เอาหาไม้ มีตำรวงพะบางอยู่บ่ เอาตำมะฮุงธรรมดา
แม่เราโดนคนเดียวเลย
จะเห็นตัวปลาเลย อันนี้ มาดิ มานี่ เอา เอา นี่มัน นี่ไงมาแล้ว ข้าว ตอนนี้ก็ อาหารเบสิกไปกอดไก่หิวข้าวหาติว บ่ปานใดอาหารเด้
จ้ะ บ่สำได เอาข้าวเหนียวเนี่ยจ้ะ
กินส้มตำอย่างเดียว เห็นเนาะแต่ว่าอร่อย
ยังมาไม่ครบ โอเคนะแม่
ใช่แต่ว่า ภาษาจะเป็นภาษาลาวนะคะ
เป๊ปซี่เครื่องดื่มเป๊ปซี่โคลา อย่าเทเต็มยานมันนั่นเนี่ย
อ๋อ กินสักขวดอยู่นะไปสองขวดนะ
อะไร บนล็อกไว้อยู่เหรอวะ เป็นไฟ เข้า บัวมัน
เอากระเป๋าค่ะ จ้ากระเป๋าค่ะ
เฟรนช์ฟรายก็สงสัยแก๊สสิหมดก็เลยบ่สุก บ่ฮ้อนได้นี่นะ แซ่บอยู่บ่ฮอทดอก กับน้องโบ
ไปลงไป ปลาอยู่นี่นะปล่อย
ที่ไปก็ มันไปบ่มีหินนะ มันเป็นขี้ดินล้วน
บ่ฮ้อนเอาบัดนี้
หอดแล้วบ่
ของไผ่นี่กินต่อนี่เป็นต้มยำปลาคัง
นำผู้บ่าวเนี่ยโบเอ้ยเบิ่งผู้บ่าวลาวนี่
ปลายังบ่ได้บ่
ต้มยำนี่ก็
ต้มยำปลาคังซิมดูยาย
เพิ่นมากินต้มยำนี่
แล้ว ปลาเผาปลาคังเพื่อสิเผาแล้วก็เข้าใจอยู่เนาะ
ปลาเผาที่ซอยกัน
เพื่อสิแล้วก็แม่ก็อิ่มแล้วกินส้มตำบ่ได้กินของแซ่บ บ่ได้กินของแซ่บเรามากินส้มตำจะแซ่บเลยเนาะแม่เนาะ ส้มตำอร่อยมาก
น้ำมันไหลกัน
กุ้ง5 โต200บาทอยู่นี่เพิ่นอยู่ไก่อันนี้ ทะเลก็เข้าใจ
ระวัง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 
อยู่ข้างเอวาเนี่ย
เบียร์
เพิ่นเสิร์ฟกินกับ เอ้ย โอ้ย
ไปที่เล่นอีก
อย่าบึ้น
ใช่ไหมเกี่ยวนั้นเออเขาก็บาย ใช่ไหม
ปลาเนื้ออ่อนอันนี้ฮะมาเอาเนี่ย เดี๋ยวยับมา
จำอันนี้
แม่ของร้านแม่
แน่นอน
เก่งเด้อ มาเลยแหละ
ฮะ
เขาจะเล่นน้ำเขาจะไปปูน
เล่นก่อนก็ได้ปะ
ไปไกล
ส้มผัก
ขึ้นทำไมพี่ดิวจะพาไปนู่น
ทำไมไม่จับปลาให้ป้าอายป้าอายจะไปต้ม
เบิ่งนิ้วโป้ง
มีบินอยู่บะ ตอนแรกไปกิน
ชินดาด
ไปย่าง ตลาดแรง ตลาดลาวเอาเมื่อไปนำก้อนในลูก ไปเบิกก็เด้อ ปิ้งกุ้ง ปลาเผาปลาปิ้น
ปิ้งปลาสมพัก ทอดมันฝรั่ง ต้มส้มปลา
คัง
คัง ปิ้งฮอทดอก ตำมังหุ่งตำมักถั่ว ข้าวผัดจานใหญ่เป๊ปซี่ขวดใหญ่ น้ำก้อน ทอดปีกไก่ อะไรอย่างนี้ อย่างอะไร
อันนี้อีหยังอีนางอีนางอีหยังนี่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ทอดปีกไก่ตำบังโค้งเป๊ปซี่ขวดใหญ่ เบียร์ลาว3ป๋อง น้ำก้อนแล้วก็อีหยังนี่ลูก อ๋อข้าวซุ่มบะ
แล้วก็ซูชิ3
โอเคเป็น
รวมเป็นยอดเงินมันอยู่ลุ่ม1,013,000 กีบ
1 ล้านนี่เป็นเงินไทยจากบาท1 ล้านเท่าไหร่เมื่อกี้นะ
1,013,000 กีบ
1,013,000 กีบ
7 8 9 10 1 ล้าน
13
13
1 กับ 3,000
เป็นหมื่น
ไหนจับเงินเป็นล้านเจ้า
2,000
เบียร์ถือข้าวเหนียวหลาย
เบียร์ถึกเนาะ30 บาทเนาะ ซื้อไปแซ่ไว้บ่
สิมากินแต่เบียร์
แซ่ไว้
ซื้อได้ฮะ
เราเดินทางไกลกินแล้ว
ว้าวก็ซื้อ
เมื่อได้
ไม่ก็ใส่
คนละล่างเหรอ
1,000 กับ 713 บาท
โอเค
โดยทวนทวน 2,000
พอ2,000หรอ ก็สิเปะอยู่บ่โอเคเนาะ
ทอน
อยู่นี่เขาให้ติปอยู่บ่
ให้
เออไปติปแล้วก็ได้จ้ะ
ด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ